เปียกด่างมาลองปลาซิวพี่น้อง
ฝนเศร้าตกเปิบแน่แบบเนี้ย
เขาละวัน
เอาเอาด่างขึ้นยังเสีย มันก็ปวดเอวนะ
มันต้องการตำซอยนั่นแล้วก็สั่งนั่นบ่
บ่นี่นี่เขาเฮ็ดใหม่ขึ้นคือต้นน่ะ
เนี่ย
มันบ่เข้าได้สู่เฮ็ดแบบนั้น
มันบ่เขาเลยต้นเขาลงตำ
เอาด่างกินนะลูกดึงดึงตีด่างเออเออด่างมันมัน
มึงเอาพันธุ์คือไอ้ต้นน่ะแม่ด่างน่ะคิง
เออจะก้มเออเอาด่างลงลุมๆเออสลัดลูกจะจับด่างขึ้น แสดงว่าด่างบ่ ต้นมึงคือเอาเอาด่างเขาในลูกด่างมึงกับบ่ลงตัวมึงเอาไม้เขาได้ด่างมึงก็ลน
เฮ็ดบักต้นนั่นแหละถูกแล้วทั้งที่มันเหิน
เออ เอาเอาไปซิ่วไปซิ่วซิ่ว ไม่เฮ็ดไม่ได้ไม่หาได้ ว้าไม่ลายเธอไปซิ่วไปย่ายไปเว้นนะเฮาตัวนึงคุณน่ะทั้งตัวใหญ่
เมียนอยู่
เออคุณน่ะลูก
พี่พี่ดึงมาพี่ดึงมาพี่
คุณน่ะ
ดึงมามองอยู่กันแท้
โอ้ยเก่ง
ทั้งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่
น้องตัวใหญ่ยังมาข่อยเห็นตัวใหญ่เหรอมา
อืมคุณน่ะพวกนี้เออชัดลงมาลงมึงเนี่ย
พี่พี่เอามาขึ้นกันแท้หน้าพี่ไปจังสิเห็น
นั่งตั้งหัวเสียว อ่ะ
เออกำลังฟังคุณ
เออ
มาเห็นเลย
ครับที่รจนา
มาไถ
เดี๋ยวซื้อโชคกับพานแก้วจำลอง
กบกบอย่าว่างอย่าว่างกบกบต้น
เฮ้ยกบ
โอ้ ยกบนิดหน่อยนึง
โอ้กับคนแซ่บ
เฉียดบ่
ไถกบกูคือบ่เห็น
มันเจ็บอีกแล้วเจ้าอะไรที่พา
กูก็ตื่นเบิด ไถ
โบมันค่าขี้
คนละไป
พอล็อกไว้ ต้องดึงตัวนี้ทอนมาอีกเทื่อนึง
ไถ โอ้นั่นเด้ โอ้หลายอยู่
อันนี้ตัวขี้มล็อกไว้ซื้อ
มันลูกเขียดตัวว่าไปใส่เบ็ดเป็นอย่างวะ
มันเลย
คุณน่ะ โอ้นั่นเด้ สามบาทก็ได้กินมุกตัว
มันย่าน
นี่
แต่ลองนึงสุกละตัวนั้น
โอ้ตัวใหญ่แท้วะปลาซิวเนี่ยจะแซ่บอยู่เด้
เฮ้ยปลาหมอ กูล่ะ
เออมันก็ปลาเค็งกันแหละ
อืม เฮ้ยหกกบหกกบหน่อยนี่
โอ้คุณน่ะปลาซิวตัวใหญ่ปลาซิวไข่
นี่ หกกบหน่อย หกกบมันหัวเขียว
อือ ลองดีไปสู้เนี่ย ขึ้นมาแก่เลยนะสัวขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยเออขึ้นเลย ว้ามันสิได้หลายแต่มันหนัก
ฮะเห็นแล้ว
อ๋อ มีหรือเปล่า
โอ้ขี้ไข่
นี่จะขี่ไข่น้ำบ่
ปลาก็มีอยู่ปนกันกับขี้ไข่แล้ว
มี มัน
ใส่ป่า
นี่
มีแต่ขี่ไข่น้ำกับปลาซิวน้อย
ขี้ไข่มันก็นั่นอยู่ ปลาปนกับขี้ไข่เห็นแล้ว
โอ้ย มันจะเอาอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ได้หน่อยอยู่แล้ว
ลูกบ่บ่แม่นลูกบ่อันนี้บ่สู้
ลูกปลานิ่น
อุ้ยแต่มันเยอะอยู่ดิ
เลือกเก็บเอาตัว
โอ้ลูกปลานิ่นไหม